ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูสุนิสาปันธรวงศ์หรือว่า krupraew อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ krupraew จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในหนังสือเรียนหน้าห้าสิบถึงหน้าห้าสิบห้าค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวชี้วัดข้อที่หนึ่งหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงจำนวนและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์ สอง แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะนักเรียนต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนกันก่อนนะคะมีหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ค่ะรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เมื่อมีหนังสือเรียนครบแล้วสมุดดินสอยางลบไม้บรรทัดเรียบร้อยแล้วนะคะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระดาษทดนั่นเองนะคะ krupraew เชื่อว่านักเรียนทุกคนของ krupraew จะต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนพร้อมแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันเพราะว่าทุกคาบที่เราเจอกันนั้น krupraew จะให้นักเรียนเตรียมความพร้อมแบบนี้เสมอนะคะเมื่อนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะนักเรียน อ่านักเรียนลองอ่านโจทย์ให้ krupraew ฟังสิคะว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะคะเรื่อง โจทย์ปัญหานะคะโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เรามาดูการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะนักเรียน ดูสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้มานะคะนักเรียนช่วย krupraew อ่านพร้อมกันเสียงดังๆเลยนะคะ ก้อยออมเงินได้สองร้อยห้าสิบบาท กิฟออมเงินได้มากกว่าก้อยหนึ่งร้อยสิบห้าบาท การออมเงินได้มากกว่ากิฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท การออมเงินได้กี่บาทอ่าครั้งนี้เป็นโจทย์ปัญหาโจทย์ยาวๆที่มีข้อความแล้วนะคะนักเรียนไม่ได้มีแค่ตัวเลขมาให้เราบวกกันเหมือนคราวที่แล้วนะคะคราวนี้เป็นการแก้โจทย์ปัญหานะคะเขาก็จะมีประโยคสัญลักษณ์มาให้นักเรียนแบบนี้นะคะมีข้อความโจทย์ยาวๆมาให้นะคะ วิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ดูสิคะว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ โจทย์เขากำหนดก้อยออมเงินได้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้อันแรก อันที่หนึ่งนะคะอันที่สองคือกิฟออมเงินได้มากกว่าก้อยหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะ โจทย์กำหนดสิ่งที่สามมาให้ก็คือการออมเงินได้มากกว่ากิฟต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ อันที่สาม ต่อไปนะคะสิ่งที่โจทย์ถามนี่นะคะตรงนี้เขาถามว่าการออมเงินได้กี่บาทคือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบมาตอบเขานะคะเป็นส่วนที่สี่ของโจทย์ที่ถามมานะคะ การที่เราจะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหานะคะสิ่งที่สองที่เราจะมาวางแผนกันนะคะดูว่าทำยังไงนะคะนักเรียนขั้นที่หนึ่งเลยเราต้องมาหาจำนวนเงินของกิฟก่อน เรายังไม่รู้เลยว่ากิฟมีเงินกี่บาทนะคะเขาแค่บอกว่ากิฟออมเงินได้มากกว่าก้อยหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แต่นักเรียนยังไม่รู้จำนวนเงินของกิฟเลยใช่ไหมคะว่ากิฟมีเงินทั้งหมดกี่บาทแต่เรารู้เงินของก้อยแล้วก้อยออมเงินได้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือหาจำนวนเงินของกิฟนะคะ ขั้นที่สองเราก็จะต้องมาหาจำนวนเงินของการนะคะเพราะว่าโจทย์บอกว่าการออมเงินได้มากกว่ากิฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่เรายังไม่ทราบจำนวนเงินของการและกิฟเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ่าต่อไป ขั้นที่สามการแก้ปัญหา ได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะนักเรียน วงเล็บเปิดสองร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยสิบห้าวงเล็บปิดบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะเมื่อนักเรียนจะทำส่วนไหนก่อนให้นักเรียนใส่วงเล็บ ไปด้านหน้าตัวเลขนะคะเช่นวงเล็บเปิดสองร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบห้านักเรียนก็ต้องบวกคู่นี้ให้เสร็จก่อนจึงจะนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทีหลังนะคะประโยคสัญลักษณ์ให้มาแล้วทีนี้เรามาตั้งโจทย์ในการหาคำตอบกันนะคะเมื่อนักเรียนได้โจทย์นะคะประโยคสัญลักษณ์แล้วนักเรียนก็มาแสดงวิธีทำโดยจะต้องมีการนำโจทย์มาเขียนด้านหน้าตัวเลขแบบนี้ด้วยนะคะถ้าเป็นวิธีการแก้โจทย์ปัญหาเราจะไม่นำมาเฉพาะตัวเลขเหมือนที่เรียนในคาบที่แล้วแล้วนะคะนักเรียน อันนี้เป็นโจทย์ปัญหานะคะนักเรียนต้องยกข้อความด้านหน้าตัวเลขนี้มาแสดงวิธีทำด้วยนะคะและที่สำคัญคือใส่หน่วยด้านหลังด้วยนะคะข้อนี้หน่วยเป็นบาทนักเรียนก็จะต้องยกบาทมาใส่ด้านหลังตัวเลขด้วยนะคะก้อยออมเงินได้สองร้อยห้าสิบบาทยกมาบรรทัดแรกนะคะ บรรทัดต่อมา กิฟออมเงินได้มากกว่าก้อยหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเห็นไหมคะนักเรียนเขายกโจทย์มาด้วยใส่หน่วยด้วยใส่ตัวเลขด้วยให้ตรงกับหลักนะคะใส่เครื่องหมายบวกด้วยนะคะอย่าลืมเพราะวงเล็บอยู่ตรงคู่แรกคู่นี้เราก็จะมาหาคำตอบของคู่แรกกันก่อนนะคะ อ่านักเรียนมาดู เมื่อเราหาคำตอบคู่แรกเสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบของจำนวนเงินของกิฟต์นะคะเพราะครูแพรวบอกไปแล้วเมื่อสไลด์สักครู่นี้นะคะว่าเรายังไม่ทราบจำนวนเงินของกิฟต์เรารู้แค่ว่ากิฟต์ออมเงินได้มากกว่าก้อยนะคะพอเรานำจำนวนเงินของ ทั้งสองอย่างมาบวกกันแล้วนะคะก็จะได้จำนวนเงินของกิฟต์นะคะเมื่อเราได้ผลลัพธ์มาแล้วเราก็อย่าลืมนำมาบวกกับตัวด้านหลังด้วยนะคะกับ การออมเงินได้มากกว่ากิฟต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะนำมาบวกกันก็จะได้จำนวนเงินออมของการนะคะห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะทดจากหลักหน่วยไปหลักสิบ หกบวก เจ็ดนะคะได้สิบสามทดอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งทดจากหลักสิบไปหลักร้อยนะคะเวลาทดเราใส่ตัวเลขแล้วเราก็วงกลมไว้ด้านบนนะคะเพื่อให้รู้ว่าเป็นตัวทดไม่ใช่ตัวคำตอบนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ทดอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนอ่าเป็นห้านะคะอย่าลืมใส่หน่วยบาทด้วยเวลาตอบ ตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นยกข้อความด้านหน้ามาด้วยนะคะไม่ได้ตอบแค่ตัวเลขยกข้อความด้านหน้ามาด้วยใส่เลขไทยนะคะคำตอบและหน่วยเป็นบาทแบบนี้ถูกต้องนะคะเอาไปเลยเต็มสิบคะแนนนะคะถ้าครูแพรตรวจ ข้อที่สี่เรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ อ่าเขาบอกว่านี่ไงคะคำตอบที่เราได้มาห้าร้อยสี่สิบบาทนะคะห้าร้อยสี่สิบมากกว่าสองร้อยห้าสิบนี่สองร้อยห้าสิบนะคะที่โจทย์กำหนดให้ มากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้ามากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดังนั้นห้าร้อยสี่สิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะวิธีตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะนักเรียนก็จะต้องมาดูในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปการสร้างโจทย์ปัญหานะคะเมื่อสักครู่นี้เขาสร้างโจทย์ปัญหามาให้เราใช่ไหมคะคราวนี้เขาจะมาให้เราสร้างโจทย์ปัญหาเองกันแล้วนะคะนักเรียน อ่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำสิ่งแรกคือพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เช่นจำนวนข้อความหรือประโยคสัญลักษณ์นะคะเขาจะมีโจทย์กำหนดให้มาแต่เขาจะให้เราเป็นคนสร้างโจทย์ปัญหาเองนักเรียนจะต้องดูจำนวนดูข้อความและประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะนักเรียนจึงจะสร้างโจทย์ปัญหาได้อย่างถูกต้องค่ะวิธีต่อมาทำยังไงคะ กำหนดคำสำคัญเกี่ยวกับการบวกเช่นการบวกนะคะโจทย์ปัญหาของการบวกจะต้องมีคำว่ามากกว่าเพิ่มขึ้นหรือคำว่ารวมทั้งหมดนะคะนักเรียนวิธีต่อไปวิธีที่สามนักเรียนจะต้องสร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้การสร้างโจทย์ปัญหาของเราจะออกนอกเรื่องในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาไม่ได้นะคะเขาสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาให้เราทำวิธีการบวกเราจะไปสร้างให้เป็นวิธีการลบนั้นไม่ได้นะคะต้องให้เรื่องสอดคล้องกันนะคะอยู่ในความจำกัดความในสิ่งที่สิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะคะนักเรียน อ่าเรามาดูกันนะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้เราสร้างโจทย์ปัญหานะคะเขากำหนดมาว่ายังไงคะนักเรียนช่วยครูแพรวอ่านดังๆหน่อยนะคะ ขายแอปเปิลได้เงินสองร้อยบาท ต่อไป ขายแตงโมได้เงินสองร้อยยี่สิบห้าบาท ขายมังคุดได้เงินสามร้อยสามสิบบาท จากข้อความเราสามารถนำมาสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ นักเรียนคนไหนสร้างโจทย์ปัญหาได้แล้วบ้างคะ นำมาสร้างโจทย์ปัญหาให้เป็นวิธีการบวกนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกอยู่นะคะนักเรียนจะนำข้อความที่ครูแพรวกำหนดให้สามประโยคนี้มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวครูแพรวให้เวลา สักครู่หนึ่งให้นักเรียนลองสร้างโจทย์ปัญหาลงในกระดาษทดของตัวเองดูนะคะ ติ๊กตอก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  อ่าได้แล้วใช่ไหมคะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครูแพรวสร้างโจทย์ปัญหาข้อนี้ไว้อย่างไร อ่าโจทย์ปัญหาของครูแพรวนะคะครูแพรวก็สร้างว่า แม่ค้าขายแอปเปิลได้เงินสองร้อยบาทนี่ครูแพรวก็เอาข้อความด้านบนนะคะมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาตรงนี้นะคะเติมคำว่าแม่ค้าขายแอปเปิลไป นะคะครูแพรวอยากให้แม่ค้าขายแอปเปิลได้เงินสองร้อยบาทนะคะ และข้อความที่สองอยู่ตรงนี้ค่ะ ขายแตงโมได้สองร้อยยี่สิบห้าบาท และขายมังคุดได้เงินสามร้อยสามสิบบาทนะคะข้อความที่สามอยู่ตรงนี้ค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ krupraewถามว่าแม่ค้าขายผลไม้ได้เงินทั้งหมดกี่บาท ตรงนี้แหละค่ะ เป็นที่มาของโจทย์ปัญหาการบวก เพราะเป็นการรวมเงินทั้งหมดนะคะ ว่าแม่ค้าขาย ผลไม้สามอย่างนี้นะคะ ได้เงินทั้งหมดกี่บาท เราก็สร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถ้าเราอยากได้คำตอบเราก็จะต้องนำตัวเลขทั้งสามตัวนี้มาทำไมกันคะ บวกกันค่ะ ง่ายไหมคะนักเรียนวิธีการสร้างโจทย์ปัญหา ก็คือนำสิ่งที่ใกล้ตัวเราหรือสิ่งที่เราใช้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ มาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ นักเรียนไม่ต้องไปคิดมากซับซ้อนนะคะ เอาสิ่งที่ใกล้ตัวเราสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันใกล้ตัวเรามาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้เลยค่ะ คำสำคัญในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ ก็คือได้เงินทั้งหมดนะคะ เป็นวิธีการบวก เป็นการรวมจำนวนเงินเข้าด้วยกัน เป็นการคำนวณโดยใช้การบวก เห็นไหมคะนักเรียน ถ้ามีคำว่าได้เงินทั้งหมดหรือรวมทั้งหมดมากกว่าเพิ่มขึ้น อันนี้นำมาบวกอย่างแน่นอนเลยค่ะ อ่า นักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า ห้าสิบสี่ กับหน้า ห้าสิบห้า นะคะ เขามีกิจกรรมให้เราทำนะคะ ก็คือสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดพร้อมทั้งแสดงวิธีทำและหาคำตอบ นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาทดลองทำได้นะคะ ในกระดาษทดของตัวเองนะคะ ที่ krupraew สอนการสร้างโจทย์ปัญหาไปเมื่อสักครู่นี้ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ นำตัวเลขอันนี้นะคะ มาใช้ในการสร้างโจทย์ปัญหาแล้วนักเรียนก็แสดงวิธีการบวกและตอบคำตอบใส่ผลลัพธ์ได้เลยนะคะ สองข้อนี้ให้นักเรียนลองไปฝึกทำดูในกระดาษทดนะคะ แต่อันนี้นะคะจุดสำคัญสิ่งสำคัญเลยนะคะ คือการบ้านของเรานั่นเองค่ะ กิจกรรมฝึกทักษะเป็นการบ้านนะคะ ที่ krupraew จะมอบหมายให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง ข้อใหญ่ สอง ข้อใหญ่ สาม ข้อใหญ่ สี่ ข้อใหญ่ และ ห้า ข้อใหญ่นะคะ ไม่เยอะเลยค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนทยอยทำวันละนิดละนิดนะคะ นักเรียนก็จะทำเสร็จได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ krupraew สอนไปนักเรียนอาจจะเห็นว่ามันมีตัวหนังสือเยอะหลายบรรทัด แต่พอทำจริงๆแล้วไม่เยอะอย่างที่คิดเลยนะคะ นักเรียน เรามาดูข้อหนึ่งใหญ่กันเลยนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่วิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะคะเขาให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำด้วยนะคะข้อที่หนึ่งช่วยกันอ่านนะคะนักเรียนวันแรกร้านค้าขายสมุดได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเล่ม วันที่สองขายได้อีกสองร้อยห้าสิบห้าเล่ม วันที่สามขายได้อีกสองร้อยสี่สิบแปดเล่มทั้งสามวันร้านค้าขายสมุดรวมกี่เล่ม นี่คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้มานะคะเมื่อนักเรียนทำลงในสมุดนักเรียนต้องเขียนโจทย์นะคะข้อหนึ่งย่อยเขียนโจทย์อันนี้ให้หมดแล้วนักเรียนก็เขียนคำว่าวิธีทำ อ่ะ krupraew ลืมนะคะก่อนที่จะมาถึงวิธีทำนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ อ่าประโยคสัญลักษณ์ ขอเขียนเลยมาหน้านี้นะคะขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะประโยคสัญลักษณ์เขาถามว่าขายสมุดรวมได้กี่เล่มนักเรียนเห็นคำว่ารวมไหมคะรวมแสดงว่าเรานำมาทำอะไรกันคะ เก่งมากค่ะนักเรียนนำมาบวกกันนะคะนำจำนวนที่เขาให้มาขายสมุด วันแรกกับวันที่สองนะคะ วงเล็บเปิดวันแรกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบวกกับสองร้อยห้า สิบห้าวงเล็บปิดนะคะบวกกับวันที่สาม ได้สองร้อยสี่สิบแปดเล่มเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้เราหาคำตอบนะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะวิธีทำนักเรียนก็เขียนโจทย์ด้านหน้ามาด้วยเอาตัวเลขมาด้วยใส่หน่วยเป็นเล่มด้วยนะคะบรรทัดที่สองวันที่สองขายได้สองร้อยห้าสิบห้าเล่มนะคะเป็นบรรทัดที่สองอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะคะนำมาบวกกันพอได้ผลลัพธ์แล้วก็เขียนต่อมาเลยวันที่สามได้อีกสองร้อยสี่สิบแปดเล่ม ขีดเส้นใต้ใส่คำตอบคำตอบทั้งสามวันอย่าลืมเขียนนะคะร้านค้าขายสมุดรวมกี่เล่มนักเรียนไม่ได้นำตัวเลขมาใส่แสดงวิธีทำอย่างเดียวนะคะนักเรียนต้องนำโจทย์ด้านหน้ามาด้วยนะคะเพื่อแสดงวิธีทำเพราะอันนี้เป็นโจทย์ปัญหานะคะเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วใส่คำตอบตอบตอบเลขไทยนะคะตอบให้ครูแพรวเห็นด้วยนะคะเป็นเลขไทยนะคะการตอบข้อหนึ่งผ่านนะคะ มีตัวอย่างในคลิปวิดีโอด้านหน้า krupraew สอนมาแล้วนักเรียนสามารถกอกลับไปดูได้นะคะ ข้อสองแสดงวิธีทำและพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะข้อหนึ่งย่อยครูซื้อขนมแจกนักเรียนดังนี้มีขนมตาลหนึ่งร้อยสิบสามห่อขนมกล้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสองห่อและขนมสอดไส้หนึ่งร้อยสามสิบสองห่อ เขาถามว่าครูซื้อขนมทั้งหมดกี่ห่อคำว่าทั้งหมดก็คือนำมาบวกนะคะให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะว่า หนึ่งร้อยสิบสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะแล้วก็มาบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียนจึงจะได้คำตอบว่าคุณครูซื้อขนมมาทั้งหมดกี่ห่อนะคะ แล้วให้นักเรียนพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยว่าคำตอบที่นักเรียนคิดได้นั้นถูกต้องตามสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้หรือไม่นะคะครูแพรหวังว่านักเรียนน่าจะทำได้นะคะมีสามข้อย่อยเองค่ะ ต่อไปนะคะ สามใหญ่ค่ะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากข้อความที่กำหนดมีอยู่สองข้อเองนะคะโจทย์กำหนดมาให้อยู่แล้วนะคะแค่นักเรียนมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาไม่ต้องแสดงวิธีทำไม่ต้องหาคำตอบไม่ต้องมีประโยคสัญลักษณ์นะคะแค่สร้างเป็นโจทย์ปัญหาเฉยๆสองข้อย่อยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะเขากำหนดมาว่ามีแตงโมหนึ่งร้อยสามสิบลูกมีทุเรียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลูกมีส้มโอหนึ่งร้อยสิบห้าลูกเดี๋ยวนักเรียนลองไปช่วยคิดกันกับคุณพ่อคุณแม่นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสอนให้นะคะว่าเราจะสร้างโจทย์ปัญหานี้อย่างไรนะคะเพื่อให้เราสามารถ แสดงวิธีทำเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เพื่อใช้ในการหาคำตอบข้อนี้นะคะ และการสร้างโจทย์ปัญหาที่ถูกต้องนะคะนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูที่ krupraew สอนมาก่อนหน้านี้ได้นะคะถ้ายังไม่เข้าใจส่วนไหนสามารถทักไลน์มาถาม krupraew ได้นะคะ ข้อสี่ใหญ่ค่ะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนด ข้อหนึ่งนะคะเขาให้ตัวเลขมาค่ะอันนี้แล้วให้เราสร้างโจทย์ปัญหานะคะก็คือวงเล็บเปิดหนึ่งร้อยหกสิบสองบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนจำวิธีการการสร้างโจทย์ปัญหาได้ไหมคะ ที่ krupraew สอนไปก่อนหน้านี้ว่าแม่ค้าขายส้มโอได้จำนวนเท่านี้ขายมังคุดได้เท่านี้ขายแอปเปิลได้เท่านี้นักเรียนก็สามารถนำมาสร้างโจทย์ปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะโดยนำตัวเลขที่ โจทย์เขากำหนดให้ทั้งสามจำนวนนะคะมาสร้างเป็น โจทย์ปัญหานะคะจากประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้สองข้อย่อยนี้นะคะนักเรียนไม่ต้องหาคำตอบนะคะแค่สร้างโจทย์ปัญหาอย่างเดียวนะคะทำได้แน่นอนใช่ไหมคะต่อไปข้อห้าใหญ่ค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากจำนวนที่กำหนดอ่าเขามีจำนวนมาให้สามจำนวนก็คือเก้าสิบแปด สองร้อยกับสามร้อยสิบห้านะคะ นำมาบวกกันนะคะสามจำนวนนี้นักเรียนนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาเท่านั้นนะคะสร้างโจทย์ปัญหาอะไรก็ได้ที่เรา พบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะนำตัวเลขพวกนี้เข้าไปใส่นะคะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะสิ่งที่เน้นย้ำคือจะต้องมีคำว่ารวมทั้งหมดหรือคำว่ามากกว่าเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้สามารถนำมาใช้ในโจทย์ปัญหาการบวกได้นะคะไม่ต้องมีทุกคำก็ได้ค่ะมีคำใดคำหนึ่งนะคะก็จะทำให้โจทย์ปัญหาการบวกของนักเรียนเสร็จสมบูรณ์ได้ยิ่งขึ้นนะคะหากนักเรียนมีข้อสงสัยใดๆนะคะสามารถ สอบถามเพิ่มเติมมาในไลน์ของ krupraew ได้เลยนะคะการบ้านของวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนมีทั้งหมดห้าข้อใหญ่นะคะทำวิธีการเดิมเลยค่ะเขียนวันที่ตัวเลขนะคะเลขไทยเลขเลขอาหรับิกเมื่อทำเสร็จทั้งห้าข้อใหญ่แล้วข้อย่อยเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ปิด มีชื่อชั้นเลขที่ของนักเรียนครบเรียบร้อยเสร็จปุ๊บถ่ายรูปส่ง krupraew มาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ krupraew จะทำการตรวจและให้คะแนนนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ krupraew ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีเลยนะคะหวังว่านักเรียนจะทำการบ้านส่ง krupraew มาครบกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ